เกียจคร้านทำการงาน มีโทษอยู่หกอย่าง หนึ่ง มัก ให้อ้างว่าหนาวนักแล้วไม่ไปทำงาน สอง มักให้อ้างว่าร้อนนักแล้วไม่ไปทำงาน สาม มักให้อ้างว่าเวลาเย็นแล้ว แล้วไม่ไปทำการงาน สี่ มักให้อ้างว่ายังเช้าอยู่แล้วไม่ทำการงาน ห้า มักให้อ้างว่าหิวนักแล้วไม่ทำการงาน หก มักให้อ้างว่ากระหายนักแล้วไม่ทำงาน ผู้หวังความเจริญด้วยโภคทรัพย์พึงเว้นเหตุเครื่องชิบหายหกประการนี้แล เป็นหลักที่พระพุทธเจ้าสอน คนเราถ้าอยากมีความก้าวหน้า ก็อย่าไปอ้าง ถ้าเราอ้าง การงานสิ่งเหล่านั้นเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้ เราก็ทำตาม สติตามปัญญาเรา อันนี้คือคำสอนเกียจคร้าน ทำการงาน แต่เกียจคร้านมันจะมักอ้าง มักอ้าง มักให้อ้างว่า หนาวนัก แล้วไม่ทำการงาน ก็โลกมนุษย์เรามันก็มีร้อนมีหนาวอยู่นะ เออ มันมีร้อนมีหนาว ถ้าเราอ้างเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ เราจะไปอ้าง ไม่ว่าการงานทุกอย่าง มักให้อ้างว่าร้อนนัก แล้วไม่ทำการงาน ก็โลกมนุษย์มันก็จะมีอยู่อย่างเงี้ย มีร้อนมีหนาวอยู่ ถ้าเราขี้เกียจไปอ้างอยู่ตลอด มันก็ไม่ได้ พรุ่งนี้ก่อน ปีหน้าก่อน คนเราไม่แน่นอนเมื่อไหร่ ชีวิตคน วันนี้ยังมีลมหายใจ พรุ่งนี้ไม่แน่ จะได้หายใจไหม แต่คิดได้ รีบทำ พอรีบ พอเราคิดได้ อยากทำดีก็ทำไปเถอะ อย่าไปอ้าง รวยก่อนค่อยทำบุญ อย่าไปอ้าง เรามีแค่ไหนเราทำแค่นั้นมันก็ได้บุญ ถูกหวยก่อนค่อยทำบุญ อย่าไปอ้าง บางทีซื้อหวยมาตั้งแต่เกิดถูกหรือยัง และจะไปมีข้ออ้างถ้าเราทำบุญ การทำบุญก็หลายๆอย่าง ทำบุญที่ไม่ต้องใช้เงินก็สวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิไม่ต้องใช้เงินสักบาท นะเราจะไปอ้างเดี๋ยวคนรู้เขาจะหัวเราะเยาะเอา มักให้อ้างว่าเวลาเย็นแล้ว ไม่ทำการงาน เย็นๆเขาก็ทำได้เวลาเย็น ทุกวันนี้เขาทำงานโอกันเนี่ยเป็นชั่วโมง กลางคืนเขาก็ทำ ปกติเขาก็ทำงานทั้งคืนกันเลยแหละ พวกโรงงานก็เปลี่ยนกะกัน กลางวันก็อีกชุดหนึ่ง กลางคืนอีกชุดหนึ่ง โรงงานบางโรงงานก็ต้องทำงานของเขาอยู่ตลอด คนก็ต้องดูแลอยู่ตลอด กลางคืนแล้วก็ทำได้ จะทำงาน ยิ่งเป็นนักบวชจะท่องบนสาธยายก็ดี หรือว่าเดินจงกรมนั่งสมาธิ ก็ทำได้นะ เวลาเย็นยิ่งดีถ้านักปฏิบัติ อากาศเย็นๆ อากาศสบายๆ ท่องหนังสือก็จำ เดินจงกรมนั่งสมาธิก็ ทำได้ดี เพราะว่าตอนเย็นมันอากาศเย็น อากาศดี มักอ้างว่ายังเช้าอยู่ แล้วไม่ทำการงาน เราก็จะไปอ้างว่าเช้าอยู่ใส่สักหน่อยก่อน ที่จริงตีสามตีสี่เนี่ย เราตื่นได้ละ ตื่นขึ้นมาก็ มารับเอาอากาศ เขาเรียกว่าออกซิเจนตอนเช้ามันสะอาด มันมีออกซิเจน มีอากาศที่สดชื่น ทำให้ร่างกายสดชื่นแจ่มใส เราจะไปทำการงานตั้งแต่เช้าตีสามตีสี่ แต่ชาวไร่ชาวนาก็ไปแล้ว ลงไร่ลงนาแต่เช้า ทำงานชั่วโมงหนึ่งมันก็ได้เยอะ กว่าจะถึงสองโมงสามโมงกว่าแดดมันจะร้อน ก็ทำงานได้เยอะ ถ้าเป็นนักบวชเราก็ เช้าเช้าตีสามตีสี่ท่องมนต์จะจำ พอสมองเรามันโล่งๆอยู่ ร่างกายก็พักผ่อน เพียงพอจิตใจของเราก็ยังไม่ยังไม่คิดอะไรอยู่ มันเป็นจิตใจที่ว่างๆอยู่ สมองว่างๆ ตอนเช้าเราทำวัดสวดมนต์เจริญภาวนา เอาบุญเข้าไปในจิตใจของที่เรามันโล่งๆ พอเอาบุญเข้าไปใจก็จะเป็นบุญทั้งวัน ตีสามตีสี่ ถ้าสมัยพุทธเจ้าจะมีพระที่ปฏิบัติ เข้าถึงศีลถึงธรรมถึงสมาธิถึงปัญญาได้มาก บรรลุธรรมมาก ตีสามตีสี่ หมายความว่าเป็นเวลาที่ร่างกายพักผ่อนจิตใจก็ยังไม่ได้ทำงานคิดอะไร พอปฏิบัติธรรมก็รู้แจ้งเห็นจริงได้ง่าย มาใครอ้างว่าหิวนัก แล้วไม่ทำการงาน คนเรา มันหิวอยู่ กินข้าวก่อนค่อยไป ความหิวนะ ร่างกายมัน มันก็ต้องการอาหารแหละ แต่มันก็ทำได้ มันหิว มันหิวไม่มากเราก็ทำได้ เราก็ไม่ต้องอ้าง หิวนี่คือร่างกายต้องการอาหาร แต่อยากเนี่ย อยากนี่คือกิเลสละ เราหิวเราทานอาหารเข้าไปเต็มท้องเนี่ย ความอยากยังอยากอีก มองไปเห็นก็อยากทานนู่นอยากทานนี่อีก ความอยากนั้นเป็นกิเลสละ เกินความพอดีละ เนี่ย ถ้าหิวเราก็ทานข้าว เราอยากอะไรเราก็ทานให้มันอิ่ม แต่นี่ก็เรียกว่าร่างกาย หิวข้าว เพราะว่าร่างกายก็ต้องอยู่ด้วยอาหาร แต่ความอยากเนี่ยมันไม่ใช่ละ ความอยากเนี่ยคือกิเลสละ เป็นความโลภละ อย่างเราอิ่มทานข้าวอิ่มๆ พอไปมองเห็นอยากอีกแล้ว เอาพอไปเห็นอันนั้นคืออยากอีกแล้ว อันนั้นคือความอยาก ความอยากนั้นเป็นกิเลสละ แต่ความหิวนั้นคือร่างกายต้องต้องการ คือร่างกายเราก็ต้องอยู่ด้วยน้ำด้วยอาหาร แต่เราก็ทำได้อย่าไปอ้างนะ อย่าไปอ้าง มักให้อ้างว่า กระหายนักแล้วไม่ทำงาน แล้วก็จะอ้างอยู่ผลสุดท้ายทั้งวันก็ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไร เพราะเราอ้างอยู่ตลอด <laughs> ส่วนมากบางคนถ้าอ้างปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ใช้เรานะ อยากเขาชวนเราไป ไปทำอะไรต่างๆเนี่ย ไปทำงานไหม ไปช่วยหน่อยไม่ว่างเนี่ยเขาก็จะไม่ชวนละ หมายความว่าเราปฏิเสธเขา ทั้งๆที่จะ มีโอกาสได้ทำได้ช่วยกัน ก็จะอ้าง นี่ก็เรียกว่าอ้าง บางทีก็บอกว่ามีธุระ เราจะอ้างทั้งๆที่เราไม่มีธุระหรอก แต่เราขี้เกียจไปทำก็เลยอ้าง พอเรามีความอ้างอย่างนี้ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของเราจะเป็นฆราวาสก็ดีนักบวชก็ดี ไม่มีความก้าวหน้า นะ ไม่มีความก้าวหน้า ถ้าเราเข้าใจ ในหลักศีลหลักธรรมหลักคำสอน พระพุทธเจ้าบอกว่าทำปัจจุบันให้ดี อย่างเรามีหน้าที่เป็นนักบวชแล้วก็ทำหน้าที่ของนักบวชจนถึงวันที่เราสุดท้ายเรานั่นแหละ บางองค์บางท่านก็บอกว่าบวชจะไม่นานเจ็ดวันเรียนหนึ่งปีหนึ่ง จะสึกอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องไปรอแต่วันสึกตอนที่เรายังเป็นนักบวชเราก็ ทำหน้าที่ของนักบวชเราทำวัดสวดมนต์ต้องบุญสาธยายของเรา เพราะว่าธรรมะนั้นเอาไปใช้ได้ตลอด จะเป็นฆราวาสจะเป็นนักบวชก็ไปใช้ได้ตลอด ไม่ใช่ว่าเอามาใช้แต่ตอนบวช เพราะว่าธรรมะพุทธเจ้าจะสอน ทั้งฆราวาสทั้งนักบวช นำไปปฏิบัติก็จะเจริญก้าวหน้านะ ผู้หวังความเจริญด้วยการ ผู้หวังความเจริญด้วยโภคทรัพย์ พึงเว้นเหตุเครื่องชิบหายหกประการนี้แหละ เรา ต้อง หลีกเลี่ยงให้ได้อย่ามีข้ออ้าง ถ้าเรามีข้ออ้างความก้าวหน้าในหน้าที่ของเรามันก็จะไม่ก้าวหน้า เรามีหน้าที่อะไร หน้าที่ดูแลบ้านเมืองดูแลศาสนา มีหน้าที่เลี้ยงดูพ่อแม่อย่าไปอ้างนะ พรุ่งนี้ก่อน วันนี้ก่อน ชีวิตของคนเรามันไม่แน่นอน มันไม่แน่เลยนะเมื่อวานนี้เห็นกันแมบๆ เมื่อวานนี้ไปตลาด กลับมาวันนี้พลาดเลยไปป่าช้า ถ้าเราคิดว่าอยากทำดีก็ทำไปเถอะ แต่ถ้าเราคิดว่า สิ่งไหนไม่ดีเราก็ไม่ทำอะไร เราจะคิดว่าเออเราจะทำบุญ เราจะทำประโยชน์ให้สังคมบ้านเมืองตัวเองคิดปุ๊บก็ทำไป คนเราช่วยกันคนละแรงคนละไม้บ้านเมืองก็เจริญเอง เราเดินไปไปเห็น อันไหนมันเกะกะถนนหนทางที่ มันไม่อำนวยความสะดวก เราก็หยิบออกอะไรออกต่างคนก็หยิบออกมันก็ สะอาดเอง สิบคน เก็บสิบอย่างมันก็ได้สิบชิ้น เพราะหลายคนมันก็จะสร้างประโยชน์ได้ แต่ถ้าหลายคนไม่สร้างประโยชน์ มันก็มีแต่ บ้านเมืองก็ดี ประเทศชาติศาสนาเราก็จะไม่มีความเจริญก้าวหน้า ทั้งวัตถุ ทั้งจิตใจด้วย อันนี้แหละ เพราะฉะนั้นเรา ให้เข้าใจหน้าที่ของมนุษย์ ทำปัจจุบันให้ดี เรามีหน้าที่เรียนหนังสือแล้วก็เรียนจนจบเนี่ย จนจบ จบแล้วก็ สายไหนมาแล้วก็ทำงาน เราทำไร่ไถนามีหน้าที่เราก็ทำดีที่สุด เราเป็น ตำรวจทหารเป็นนักบวชก็ทำหน้าที่ของเราดีที่สุดในปัจจุบัน วันนี้เราทำดีปัจจุบันดี วันหน้ามันก็ดีไปอีก วันหน้าก็ทำดีไปอีก มันก็ดีไป ชั่วโมงนี้ทำดีมันก็ดี ชั่วโมงหน้าทำดีมันก็ดี ก็เรียกว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นะ อย่าไป อ้างนะ ถ้าอ้างแล้วมันจะไม่ก้าวหน้า จะไม่อ้างไม่ก้าวหน้า เราทำได้น้อย มีกำลังน้อยก็ทำน้อย มีกำลังมากก็ทำมากไป เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เรียนรู้เนาะ คนที่เขาเจริญก้าวหน้าไปสังเกตก็ดูพวกเขาที่เขารวยๆ เขาทำงานแต่เช้าขยันด้วย การเป็นอยู่เขาก็ประหยัดนะ เขาไม่กินแบบสุรุ่ยสุร่าย นี่ เขาไม่กินแบบสุรุ่ยสุร่าย เพราะว่าเรากินเพื่ออยู่เนี่ยยังไงมันก็อยู่ได้ อาหารมันก็เป็นประโยชน์หมดแหละ พวกผักพวกผลไม้ต่างๆ มันก็เป็นประโยชน์แก่ร่างกายทั้งนั้นนะ มีวิตามิน ทั้งนั้นนะ ยิ่งมีคุณค่ามาก เป็นสมุนไพรในตัว เรากินเพื่ออยู่ แต่เราไม่ได้อยู่เพื่อกิน ถ้าเราอยู่เพื่อกินเนี่ยมันไม่ไม่เหลืออะไร เนี่ยเราก็มองเห็นกันได้ คนที่จะรวยหนึ่ง บางคนก็มีเหมือนเรานั่นแหละ ทรัพย์สินเงินทองก็มีตั้งแต่เกิดก็มีแค่นี้ แต่เขามาเขาก็ทำแล้วก็ขยัน ขยันแล้วก็รู้จักใช้รู้จักจ่าย ทำงานได้เงินเดือนเหมือนกันเท่ากัน แต่เขาก็เอามาต่อยอดของเขา แต่เราบางทีก็ไปใช้เล่นไปเที่ยวไปเล่นมันก็หมดไป มันก็ไม่ได้ต่อยอดธุรกิจของเรา อันนี้คือวิธีบริหารงาน แล้วก็ดูคนรอบข้าง คนที่เขาเป็นอยู่ดีเขาทำยังไง ครอบครัวนี้เขามีความสุข เขาอยู่กันแบบไหน เราก็จะเห็นบางครอบครัวก็มีความสุขกันอยู่ด้วยกัน บางครอบครัวทำไม <laughs> ทะเลาะวิวาทกันบ่อย เนี่ยเราก็เดี๋ยวนี้เรียนรู้มันก็เอาคนที่รอบข้างเราเป็นครูสอนเราแนะนำเรา ที่เราเห็น การศึกษา ศึกษานอกกระดานศึกษาได้จนหมดจนหมดอายุไขแล้วนี่นะศึกษาเรียนรู้นะ เพราะว่าถ้าเราคนนั้นมีปัญญาแค่นั้นเราเรียนรู้กับเขาเราก็เข้าใจ เพราะว่าต่างคนก็ต่างสติปัญญาต่างกันไป ถ้าเราอยากฉลาดเราก็ดูคนอื่นบ้าง คนอื่นเขาก็ดูบ้าง เราก็มีความฉลาดมีความเข้าใจไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราบอกว่าเออเราเก่งเราเก่งเราก็จะ ไม่เก่งสักที คนเรา บัณฑิตได้สอนว่า คนเราถ้ารู้ว่าตัวเองโง่คนนั้นจะฉลาด แต่ว่าโอ้เรายังโง่อยู่ ถ้าคนรู้ตัวเนี่ยคนนั้นก็จะฉลาด แต่ถ้าคนไหนบอกว่าเราฉลาดฉลาด เขาก็จะไม่ฉลาดเพิ่มเพราะว่าเขาว่าตัวเองฉลาดแล้ว ตัวเองฉลาดแล้วจึงไม่ได้เรียนรู้ก็เลยไม่ฉลาดเพิ่ม บัณฑิตก็จึงได้กล่าวว่าถ้าคนไหนอยากฉลาดไปข้างหน้า ต้องว่าเออเราเนี่ยยังโง่อยู่ คนนั้นก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆก็จะรู้ความรู้ก็เพิ่มไปเรื่อย เพิ่มไปเรื่อย เขาเรียกว่า ใจเรามันไม่ตันใจเรามันเปิดเปิดรับทุกอย่างเรียนรู้ทุกอย่าง จะเป็นคนจนคนรวยคนสวยคนงามเราก็เรียนรู้กับเขา อันนี้วิธีเรียนรู้ เราก็จะได้ความรู้ พอได้ความรู้ในด้านการทำมาหากินก็ดีเรียนรู้ในทาง นักบวชเราครูบาอาจารย์วัดไหนท่านปฏิบัติ ได้บรรลุธรรมท่านทำยังไง แล้วก็ไปสนทนา ท่านปฏิบัติอย่างครูบาอาจารย์ท่านก็จะไม่คิดจะหนีความรู้หรอก ท่านว่าท่านทำอย่างนี้ได้ท่านนั่งสมาธิแบบนี้ได้ ท่านก็จะได้นำสั่งสอนเรา เพราะว่ายิ่งครูบาอาจารย์ท่านยิ่งมีน้ำใจ อยากแนะนำเอาธรรมะพระพุทธเจ้าแนะนำสอนเผยแผ่ต่อไปอีก เพราะฉะนั้นก็ อย่าไปอ้างนะอย่าไปอ้าง ถ้าไปอ้างแล้วมันไม่ก้าวหน้ามักอ้างว่า หิวนักไม่ไปทำการงานมักให้อ้างว่า ร้อนนักแล้วไม่ไปทำการงานมักอ้างว่า เวลาเย็นแล้ว แล้วไม่ทำการงาน มักให้อ้างว่ายังเช้าอยู่แล้วไม่ไปทำการงาน มักอ้างว่าหิวนักแล้วไม่ไปทำการงาน มักให้อ้างว่าหายนักแล้วไม่ไปทำการงาน ผู้หวังความเจริญ ด้วยโภคทรัพย์ พึงเว้น ทุกเครื่องเก็บหาย พึงเว้นเหตุ เครื่องเก็บหายหกประการ นี้เสีย ก็จะมีแต่ความเจริญ